สวัสดีครับ ผมนายพิรักษ์แก้วจูและคณะจัดทำนะครับ โดยมีนายสุภาพเสี่ยงฉิน และนายธนพัฒน์แสงมณี วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมบทสัมภาษณ์เรื่องการจัดการทีม วางแผนงาน ชี้นำการควบคุมธุรกิจ และการจัดการคลังวัตถุดิบครับผม หรือ Green Restaurant นะครับ ของร้านถิงถิงบิงซูเพื่อสุขภาพย่านอารีครับ โดยสถานที่ร้านตั้งอยู่ในซอยอารีสัมพันธ์ หรือตรงข้ามกับกระทรวงการคลังนะครับ ภายในร้านตกแต่งสไตล์ Chinese Modern มีกลิ่นอายความเป็นจีนเบาๆนะครับ บรรยากาศในร้านเข้ากับคอนเซปต์ของร้านถิงถิงบิงซู ขนมหวานสไตล์ไทยจีนเพื่อสุขภาพพิถีพิถันใส่ใจรายละเอียดในการทำทุกขั้นตอนนะครับ ต่อจากนี้เรามารับชมกันบทสัมภาษณ์เลยครับผม
วางแผนธุรกิจร้านของร้านนี้เป็นไงบ้างครับ
ของร้านถิงถิงบิงซูคือการยึดเมนูพื้นฐานของการทานร้านคือน้ำข้นน้ำขิงน้ำเต้าหู้ข้นนมสดร้อนและบิงซูสไตล์ร้านขนมจีนผสมไทย และมีการเสนอเป็นการของหวานสุขภาพ และมีการขยายแฟรนไชส์โดยมี การติดต่อทางเพจของถิงถิงบิงซูทางเฟซบุ๊กอะค่ะ
การจัดการของบริษัทนี้มีการจัดการไงบ้างครับ
การจัดงานของทีมงานทางบริษัทจะมีครัวกลางแผนกต่างๆ จะมีการเงิน R&D พอลงมาที่ตามร้านสาขาจะมีผู้จัดการร้านและพนักงาน แต่ทางร้านจะมีแผนกตรวจคุณภาพของแต่ละสาขาเพื่อควบคุมคุณภาพของอาหารของร้านค่ะ
การควบคุมการทำงานของร้านนี้มีไงบ้างครับ
ในแต่ละอาทิตย์จะมีการจัดตารางงานให้พนักงานแต่ละคนค่ะ แต่ละวันเขาให้ทำมีการเปิดร้านเช้าและการปิดร้าน
และมีการควบคุมคลังวัตถุดิบยังไงบ้างครับ
ทางร้านจะมีการสั่งของอาทิตย์ละ2 ครั้ง สั่งล่วงหน้า2-3 วัน จากครัวกลาง และให้มาส่งหน้าร้านและทุกวันจะมีการนับสต็อกเช็คสต็อก ก่อนปิดร้านทุกวันค่ะ
มีการจัดการสิ่งแวดล้อมหรือขยะยังไงบ้างครับ
ทางร้านจะมีการแยกขยะ และมีการนำขยะที่มีมูลค่ารวบรวมเอาไปขายเพื่อเป็นงบประมาณในการบริหารร้านต่อไป และทางร้านจะมีการล้างบ่อดักไขมันทุกวันเพื่อลดกลิ่นของบ่อไม่ให้มีกลิ่นรบกวนกับลูกค้าที่มาใช้บริการค่ะ
ครับของผมก็ขอบคุณมากนะครับที่มาให้การสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ